สวัสดีค่ะ จากร้านเหรียญบุญนะคะ วันนี้เราจะมาสอนพับส้มกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราตัดริบบิ้นความยาวประมาณ 21 นิ้วนะคะ 4 เส้นค่ะ และนำมาพับครึ่งนะคะ เพื่อจะทำฐานเหรียญค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทำฐานเก็บเหรียญทั่วไปค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ ให้ใช้เส้นบนนะคะ ไขว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ไขว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ไขว้ค่ะ ต่อมาค่ะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะได้เป็นแฉกนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ เส้นต่อไปนะคะ นำมาทับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ นำมาทับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ นำมาทับค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทับทั้งหมด4เส้นนะคะ คราวนี้เส้นล่างสุดค่ะ ล่างสุดนะคะ ปล่อยลงค่ะ และดึงเส้นต่อไปค่ะ มาทับค่ะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนหมดเส้นนะคะ เส้นล่างสุดค่ะ ลงค่ะ มาทับค่ะ เส้นล่างสุดค่ะ ปล่อยลงค่ะ นำเส้นต่อไปมาทับค่ะ เส้นล่างสุดค่ะ ปล่อยลงค่ะ นำเส้นต่อไปมาทับค่ะ คราวนี้เมื่อครบทั้งหมด4เส้นแล้ว ให้เราทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นล่างนะคะ วางลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เส้นล่างเส้นต่อไปให้มาสอดลงในช่องนี้ค่ะ เพื่อจะเก็บนะคะ เป็นลูกกลมๆแหละ เส้นล่างค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สอดค่ะ ช่องต่อไปค่ะ แรกๆก็บีบหน่อยนะคะ ริบบิ้น เส้นสุดท้ายค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สอดค่ะ ให้ออกช่องต่อไปนะคะ เสร็จแล้วจับค่ะ บีบเข้ามาให้มันเป็นลูกกลมๆนิดนึงค่ะ ดึงค่ะ พอเริ่มจะเป็นรูปแล้วค่ะ ให้เราใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ จับนิดนึง ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นมันจะบิดค่ะ อาจจะไม่สวย เสร็จแล้วให้เรา กลับด้านค่ะ พลิกด้านเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ให้เราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ เลือกเส้นนี้นะคะ และให้เรานับเส้นถัดไปอีก3เส้นค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2 เส้นที่3ค่ะ ให้เรา ไขว้ไปเลยนะคะ 3เส้นค่ะ นี่นะคะ เหมือนกันค่ะ วนไปทางซ้ายนะคะ เส้นต่อมาค่ะ และนับไปอีก3เส้น 1 2 3 ค่ะ ไขว้ไปค่ะ ปิดทับไปเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ จับเส้นต่อไปค่ะ และนับไปนะคะ 1 2 3 ค่ะ ไขว้ทับไปค่ะ เหมือนกันค่ะ จับเส้นต่อไปนะคะ แล้วก็นับไปค่ะ 1 2 3 ค่ะ ไขว้ไปค่ะ ทับไปค่ะ วนนิดนึง จับให้อยู่ ต่อไปนะคะ สุดท้ายนะคะ 1 2 3 หมดพอดีค่ะ คราวนี้ก็เหลือ3เส้นแล้ว ไม่สามารถพลาดได้แล้ว ให้เรานำเส้นต่อไปเนี่ยค่ะ เราจะดูที่ช่องนะคะ เปิดช่องนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ มันจะไขว้กันดีค่ะ ให้เรานำริบบิ้นเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องต่อไปค่ะ ไม่ใช่ช่องนี้นะคะ เพราะถ้าช่องนี้มันจะทำให้หลุดค่ะ ช่องนี้จะล็อกพอดี ดูที่ไขว้ ความไขว้ค่ะ แรกๆ มือใหม่อาจจะมีการสอดผิดช่องค่ะ ใส่ช่องต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สอดตามเส้นนี้นะคะ อย่าไปสอดด้านนี้ค่ะ <laughs> สอดตามเส้นนี้ค่ะ และให้โผล่ช่องถัดไปค่ะ ดึงค่ะ เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ สอดช่องถัดไปค่ะ ให้โผล่ช่องถัดไปค่ะ ตอนนี้มันจะออกเป็นอย่างนี้แหละ ด้านหลัง คราวนี้เราก็ดึงค่ะ จับนิดนึง ดึงจัดๆ ถ้ามือใหม่เนี่ยบอกเลยแรกๆก็จะจับลำบากนิดนึง มาเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับมาด้านเดิม ตอนนี้เป็นลูกส้มแล้ว ขั้นตอนต่อไปเก็บริบบิ้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ตามเส้นริบบิ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเลยค่ะ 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 พาดตรงเลยค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ตรงๆเลยค่ะ แล้วมันจะไปโผล่ช่องของมันเองค่ะ เก็บต่อไปค่ะ ให้หมดค่ะ ตามช่องนี้นะคะ ตามเส้นเลยค่ะ เส้นริบบิ้นเลยค่ะ ตามเส้นเลยค่ะ ทำช้าๆหน่อยนะคะ เผื่อมือใหม่ค่ะ เส้นตามช่องเลยนะคะ ค่ะ เหมือนกันค่ะ ตามเส้นเลยค่ะ มันจะโผล่มันเอง เหมือนกันค่ะ ตามเส้นเลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ มันจะออกของมันเองเลยค่ะ คราวนี้ เสร็จแล้ว ให้เราดึงค่ะ จัดไปค่ะ ให้มันกระชับ ก็ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ให้มันกระชับค่ะ โอเคค่ะ ให้เราเก็บริบบิ้นอีกสักรอบนึงนะคะ ส่วนที่เหลือ เหมือนเดิมค่ะ ตามเส้นเลยค่ะ เพื่อนๆตามเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตามเส้นเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จับให้กระชับนิดนึง ไม่ต้องดึงแรงค่ะนี่ นี่ค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปตัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกส้มค่ะ ต่อไปเราจะไปทำใบกันนะคะ ตัดริบบิ้นสีเขียวค่ะ ความยาวประมาณ2นิ้วค่ะ ขั้นแรกเลยค่ะ พับค่ะ ครึ่ง ตัดใบค่ะ เริ่มจากมุมนะคะ โค้งค่ะ ตามใจชอบนะคะ อยากได้ยาวหรืออยากจะได้สั้นแล้วแต่ค่ะ อันนี้ขอยาวนิดนึง ตัดออกค่ะ สกอตเทปค่ะ ม้วนใบค่ะ ม้วนใบค่ะ ม้วนค่ะ เสร็จแล้วติดสกอตเทปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะใบเรา เดี๋ยวเราจะใส่กันลงไปนะคะ ด้านนี้นี่มันจะมี2ด้านนะคะ ด้านที่ช่องใหญ่ๆ กับรูเล็กๆ ถ้าเราใส่ช่องนี้ หลุดแน่นอนค่ะ ให้ใส่อีกช่องนึงนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมค่ะ